สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องที่รักครับพบกันภาวนาด้วยกันในบทอ่านจากกฎวินัยโดยนักบุญบาซิลผู้ยิ่งใหญ่นะครับหัวข้อบอก เราจะตอบแทนพระคุณมากมายของพระเป็นเจ้าได้อย่างไร ก็เขียนไว้ก็บอกว่า ถ้อยคำใดๆ เราสามารถบรรยายถึงพระคุณของพระเป็นเจ้าได้อย่างพอเพียง พระคุณของพระองค์มากมายเหลือที่จะพรรณนาล้วนเป็นพระคุณล้ำเลิศแม้แต่ประการเดียวก็พอให้เราขอบพระคุณพระเจ้าอย่างเต็มที่ กระนั้นก็ดีแม้ว่าเราไม่สามารถจะพูดถึงพระคุณของพระองค์ได้อย่างเหมาะสมแต่มีพระคุณประการหนึ่งซึ่งใครก็ตามที่มีความคิดและสติปัญญาไม่อาจจะมองข้ามหรืองดเว้นไม่กล่าวถึงได้คือพระเป็นเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ตามภาพลักษณ์ของพระองค์ทรงให้เขารู้จักพระองค์และมีความสามารถ ที่จะคิดหาเหตุผลเหนือกว่าสัตว์โลกอื่นๆให้เพลิดเพลินอยู่ในความงามแห่งสวรรค์ณแผ่นดินให้เป็นผู้ปกครองทุกสิ่งในโลกดังนั้นเมื่อมารล่อลวงมนุษย์ให้ตกในบาปซึ่งนำไปสู่ความตายและความทุกข์ทรมานที่ปะปนอยู่ในความตายแต่พระเป็นเจ้ามิได้ทรงทอดทิ้งก่อนอื่นพระเป็นเจ้าได้ประทานกฎบัญญัติไว้เพื่อช่วยเราจัดให้มีทูตสวรรค์คุ้มครองรักษา ได้ทรงส่งบรรดาประกาศกมาเพื่อตำหนิความชั่วและสอนคุณธรรมโดยการขู่ให้เกิดความกลัว ท่านปราบความเอ็นเอียงในทางชั่วด้วยคำสัญญาท่านเร้าใจมนุษย์ให้ประกอบคุณความดีตามแบบอย่างที่เราได้รับบ่อยๆจากบุคคลหลายท่านซึ่งพระเป็นเจ้าได้ทรงใช้เป็นเครื่องเตือนสติผู้อื่น ท่านชี้แจงให้เราเห็นล่วงหน้าอย่างแจ่มแจ้งถึงผลแห่งคุณธรรมและความชั่วยิ่งกว่านั้นแม้ว่าพระองค์ทรงกระทำถึงเพียงนี้แล้ว แต่มนุษย์ก็ยังคงดื้อรั้นต่อไปพระองค์ก็ไม่ทรงทอดทิ้งเขาเปล่าเลยความดีของพระเจ้าไม่ทรงละทิ้งเราเลย แม้เราจะตอบสนองพระองค์ผู้มีพระคุณต่อเราโดยการหมิ่นประมาทพระคุณต่างๆของพระองค์ พระองค์ก็ยังไม่ทำลายความรักของพระองค์ต่อเราทรงตรงกันข้ามแม้เราตายแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็ยังทรงนำเรากลับสู่ชีวิตอีก และโดยวิธีที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่นั้นซะอีก แม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้าพระองค์ก็มิได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้นเป็นสิทธิ์ที่จะต้องหวงแหนแต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้นเพื่อทรงรับสภาพดุจทาส พระองค์ทรงแบกความทุพพลภาพและทรงรับความทุกข์ของเราไว้พระองค์ทรงได้รับบาดเจ็บเพราะเห็นแก่เราเพื่อว่าโดยบาดแผลของพระองค์เราจะได้รับการรักษาให้หายพระองค์ทรงไถ่เราพ้นจากการสาปแช่งโดยรับการสาปแช่งเพื่อเรา พระองค์ทรงยอมรับความตายที่น่าอดสูที่สุดเพื่อจะได้ยกเราขึ้นสู่ชีวิตอันรุ่งโรจน์ พระองค์มิได้ทรงพอพระทัยที่จะนำเราจากความตายมาสู่ชีวิตเท่านั้นพระองค์ยังประทานศักดิ์ศรีพระเจ้าของพระองค์แก่เรา ทั้งยังทรงตระเตรียมสถานพักผ่อนนิรันดร เพื่อเราด้วยณที่นั้นจะมีความสุขซึ่งอยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ฉะนั้นเราจะตอบแทน พระคุณมากมายของพระเป็นเจ้าได้อย่างไรพระองค์ทรงดีเหลือล้นมิได้ทรงขอสิ่งตอบแทนใดเลยนอกจากความรักของเราซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พระองค์ปรารถนา เมื่อข้าพเจ้าคิดถึงพระคุณทั้งหมดนี้ขอข้าพเจ้าได้กล่าวตามความรู้สึกของข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้ารู้สึกกลัวจนตัวสั่นด้วยเกรงว่าเพราะขาดความสำรวมจิตใจและการหมกมุ่น เพราะขาดความสำรวมจิตใจ และการหมกมุ่นทำให้ข้าพเจ้าหยุดรักพระเจ้าและนำความอับอายมาสู่พระคริสตเจ้าครับพี่น้อง นักบุญบาซิลก็ได้รำพึง และได้ภาวนาต่อพระเป็นเจ้าและได้ เขียนบรรยายไว้นะครับในหัวข้อที่บอกเราจะตอบแทนบุญคุณมากมายพระเจ้าได้อย่างไรแล้วก็ยกตัวอย่างบุญคุณที่พระเป็นเจ้าสำคัญที่สุดเลยก็คือพระองค์ทรงสร้างเรามาและประทานพระพรพิเศษให้กับเราเป็นสิ่งสร้างที่มีศักดิ์ศรีที่สูงส่งที่สุดในบรรดาสิ่งสร้างทั้งหลาย และเป็นพระองค์เองนั่นเองที่ อดทนต่อความดื้อรั้นอดทนต่อความผิดพลาดของเราซึ่งเป็นสิ่งสร้างของพระองค์เป็นมนุษย์เนี่ย ทรงให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่าทรง ชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งภาษาเราก็คือทรงชุบชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งแม้เราจะตายไปแล้วเราจะถูกทำลายไปแล้วพระองค์ก็กอบกู้เราคืนมาและการกอบกู้ของพระองค์นั้นก็พิเศษด้วยการ มอบพระองค์เองเป็น สินไถ่เป็นค่าไถ่นั่นคือพระเยซูเจ้าพระองค์ก็เสด็จมาในโลกนี้ เพื่อกอบกู้เราด้วยพระโลหิตด้วยการสิ้นพระชนของพระองค์บนกางเขนมันเป็นอัศจรรย์เป็น ความยิ่งใหญ่ของความรักที่พระเจ้ามีต่อเราและสิ่งเดียวที่พระเจ้าปรารถนา จากเราก็คือให้เรารักต่อพระองค์ให้เรารู้จักที่มีชีวิตในแต่ละวันนั้นด้วยการกระทำดีกระทำชอบและด้วยการประพฤติตนอย่างเหมาะสม กับการที่พระองค์ทรงรักเราด้วยการตอบแทนความรักของพระองค์ ด้วยการสำนึกถึงความต่ำต้อยของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในแต่ละวัน เราจึงต้องมีชีวิตด้วยจิตสำนึกอย่างนี้จิตสำนึกที่ เราจะให้พระองค์ทรงนำชีวิตของเราและจิตสำนึกที่เราจะติดตาม พระองค์ด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติตนตามน้ำพระทัยของพระองค์ตามสิ่งที่พระองค์ทรงบอกนั่นคือเรื่องราวของเราจะต้องรู้จักรักพระเจ้าสิ้นสุดชีวิตจิตใจและรักเพื่อนพี่น้อง เหมือนกับที่เรารักตัวเราเองหรือเหมือนที่พระเยซูทรงรักเรานะครับนี่คือวิถีทางนี่คือหนทางของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราได้ออกไปและก็ทำหน้าที่ของเราอย่างดีครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด